อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่ที่
อยู่ที่ไหนคะ เขื่อน
เขื่อนแม่งัดแพเอกชัยค่ะ
โอ้โห
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. Ooh, the party from the night before.
ตอนนี้มีนางแบบอยู่สองคน
ไหนอ่ะ
หนูคุณหนิงและก็พี่กิ๊ฟ
กับ อือหือ
เอาไปหาแล้ว
อันนี้ต้องให้พี่เบลใส่เพลงโอ้โห ไหน action พร้อมกันหน่อย action สู้กันหน่อย
เมื่อกี้เดี๋ยวเรามาหายแวบ
เมื่อกี้ยังไงนะเมื่อกี้ยังไงนะ
หายแวบ
ว้าย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำมีกีจ้าค่ะ
โอ้บรรยากาศสุดยอดโอ้โหอมอะไรเนี่ยอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่ที่
อยู่ที่ไหนคะ เขื่อน
เขื่อนแม่งัดแพเอกชัยค่ะ
โอ้โห เตรียมอะไรคะเตรียมอะไรคะ
ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวไปเล่นน้ำค่ะ
ไปแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เขื่อนแม่อะไรคะ
เขื่อนแม่
แม่
สวยค่ะ สวยค่ะ
แม่งัด
ฮะ งัดงัดแต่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 งัดอ่ะเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> อ่ะพร้อมแล้วนะฮะล็อกรถกันให้ดีนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้
มีสองคัน
เฮ้ย
เออเราไปขึ้นคันนู้น
เฮ้ย เก่งเก่ง พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพี่เบลพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พี่บอกว่าพร้อมแต่เดือนที่แล้วเนาะ
เอ้
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
เย้
โอ้บรรยากาศชิลมากเลย ตอนนี้ก็พักจากการปั้นขนม มาเที่ยว
พาพนักงานมาผ่อนคลาย
พาทีมงานมาผ่อนคลาย
หลังจากที่เครียดมาหลายวัน
เบลก็บอกก็ไม่ได้เครียดนะครับผมก็ธรรมดา บรรยากาศดีมาก
ก็ธรรมดาครับ
Oh, oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh.
นี่คือเรือหางยาวที่เราจะนั่งเรือไปที่แพ
ตอนนี้คือกิฟกำลัง กำลังทานอยู่เพราะว่าน้ำพริกเขาบอกว่าสองวันนี้เขาจะว่ายน้ำเป็นแน่ๆ
คนแน่เลยโค้ช ว่าไงโค้ช
ไม่ได้
ไปเลยพี่เบล ต้องห้อย บันเทิงแล้วกี่ใบ เฮ้
พี่กิ๊ฟจ๋า
เฮ้
พี่กิ๊ฟจ๋า
ไหนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวาน
อายิ้มหวานทำไงลูก
ติ้ว
Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Tell me what you feel inside. 'Cause when I look at you in the ocean blue, I can see it in your eyes. Won't you be, I want you be my baby. Then one day I could be your, your, your. Won't you be, won't you be my baby? Then one day I could be your, your, your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything.
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนคะหนูจะพาไปดูห้องนอนหนูนะคะ
ไปเลยไปไปดูห้องนอน
ห้องนอนหนูกับพี่เฟิร์นค่ะ นี่
หนูนอนชั้นไหนฮะ นอนชั้นบนเหรอ อุ้ยเจ๋งไหมคะ
พี่เฟิร์นนอนชั้นล่าง
โอเค เอ๊ะเดี๋ยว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 แกงแกงอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่หนึ่งสองสามไม่ใช่พริกน้อยร้อยลูกแล้วพริกน้อยร้อยท่า
ไม่พอเห็นลูกแล้วป้ารู้สึกว่า
ยืนค่ะยืนยืนยืนเออยืน
ทำไมกูอ่อนไปเลยวะโพสท่าถ่ายรูปสู้ลูกไม่ได้เลยอ่ะอุ้ยตายแล้ว
โอ้ยดูวิวดูวิวดูวิว
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้มีนางแบบอยู่สองคน
ไหนอะ
หนูคุณหนิงและก็พี่กิ๊ฟ
กับ อือหือ
เอาไปหาแล้ว
อันนี้ต้องให้พี่เบลใส่เพลงโอ้โห
ไม่ยอม
ไหน action พร้อมกันหน่อย action จูกันหน่อยอือหือ
ยอมซะที่ไหนล่ะ
โอ้โหเป็นไงช่างภาพรู้สึกไงบ้างฮะ
สุดยอดนะครับมีนางแบบขั้นเทพขนาดนี้
สุดยอดของการโอ้โห เออได้ข่าวว่าเออพรุ่งนี้เรียนไม่ใช่เหรอไปยัง
นี้ไม่ได้เรียนค่ะ
ทำไมอ่ะ
หยุดเรียน ลาออกแล้วค่ะ เฮ้ยแม่ หนูต้องเจอเพื่อนรักของหนูนะ
อ้าว
มานะ
นี่อารมณ์ไหนนั่งจิบชาอยู่คนเดียวเนี่ย ฮะนั่งยกจิบชาลูก
Your everything, your everything. Tell me what you feel inside. 'Cause when I look at you in the ocean blue, I can see it in your eyes.
โอ้โหยังฟินน่ะ สนุกไหมคะน้ำแกง
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called.
นี่คือการให้อาหารนะ ดูนะ อ้าวอ่ะโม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  อันนี้คือเป็นปลาผู้หิวโหยนะฮะ ปลาผู้หิวโหย อ่ะโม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  อุ้ยมีนีโม่น้อย ปลาน้อยทั้งหลาย โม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 
โอ๊ยไม่อร่อยเลย
พนักงานสูบลมนะครับ ทั้งสองคน <laughs> ช่วยกันสูบลมอย่างขยันขันแข็ง
หิวข้าวอยู่แล้วหิวข้าวอยู่เดิม ไม่ทราบว่าเย็นนี้กินอะไรคะ ตอนนี้ได้ประมาณสามปาก
วิธีการเป่าลมแบบใหม่นะครับคือเปิดพัดลม
ตอนนี้กำลังจัดสร้างนกฟลามิงโกอยู่ พร้อมยัง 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 พร้อมยัง
จ้าเอะ โดดมาตรงนี้โดดตรงนี้โดดตรงนี้เร็วไป หนึ่ง สองโดดเลยค่ะ พร้อมยังคะ
ไม่หอม
ไปเลย ไปเลย
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะพ่อแม่แม่ลูกคู่นี้
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
ดีมากค่ะจนอยากกินหมูอยู่แล้วค่ะแม่ไม่หมักหมูสิคะ
ส่วนคนที่ชิลมากๆคนนี้อีกคนหนึ่งใช่ไหมคะคือใครคะนี่
นี่ดู
ดูนอนชิลขนาดนี้ดูดู ทำไมฟินขนาดนี้ลูก เป็นไง พาเด็กๆมาเที่ยวเราก็เที่ยวไปด้วยพักผ่อนใช่ไหมคะ
วันนี้วันพรุ่งนี้หนูไม่อยากเรียนหนูอยากพักค่ะ ละ
ละ มาเล่ามาสิว่าเป็นไงบ้างเล่นน้ำเป็นไงบ้างครับ
เอาเอาไส้กรอกเสียบให้น้องดู
อืมวันนี้
มีเคียงให้หน่อยกำลังจะเอาแก ว้าย
แม่เฟิร์นแม่เฟิร์นมีขาลุย ไหนไหนไหน
หัวออก
อันนี้มีอะไร
กุ้งหัวขาด
มาแล้ว บรรยากาศอย่างนี้ ถ่ายถ่ายอยู่พลาดก้าวตกแฮ่ อืมน้ำพริกทำอะไรคะ
เห็ดค่ะ
เบคอนนะ
ออกไปซะ
พันเห็ดเข็มทอง ใครเป็นอาจารย์หนู
เฟิร์น
ไหนเฟิร์น ส่วนพี่กิฟทำอะไรคะ
กำลังทำบาร์บีคิวเลอะมือ
บาร์บีคอนนะตอนนี้กับข้าวมาแล้วเยอะมาก
ป้าป้าไส้กรอกหนูหน่อยค่ะ
มาแล้วบริการดีมากดูบรรยากาศพี่เบลนั่งอยู่คนเดียวเป็นไงเบล
ฟินครับ
โอ้ดูอาหารสิ
อาหารน่ากินมาก
อืมอร่อยด้วย จัดไปเลยเต็มๆฮะนี่ แกงส้มแปะ
ซะ
กุ้งเผาอันนี้เราเอามาเอง อันนี้สั่งจากที่แพก็คือส้มตำปลาร้าเป็นไง
ข้าวหน่อย
ปลาร้าอร่อย
อร่อยมากฮะ
อืม
ตอนนี้คนที่สนุกสุดก็คือคนนี้ ม่วนมัน หากินเลยครับ
หิวมาก
นี่มีปลาทับทิมทอด
ทอดมัน
มีต้มยำปลาคังน้ำใส
ทอดมันกุ้ง
แล้วก็ยำหมูยอ โอ้โห ฟินเวอร์
แล้วลืมยาอะไรไปอย่างนึงหรือเปล่าคะทอดมันกุ้งค่ะ
ทอดมันกุ้งด้วยเหรอคะ ครับ นี่เราเอามาเอง แต่แล้วว่าเราลืมน้ำจิ้ม มีผัดผัก ผัดผักรวมอ่าแล้วก็มีนี่แมงวันหัวเขียวด้วย ไอ้ แกง โอ้บรรยากาศดีมาก
แล้วพี่จะโชว์อะไรดู
ไหนยังไง โอ้ จ้าจ้า ชวนพี่ๆเลยมาเล่นแล้ว
เก๊ๆหนูขออยู่กับ ปาร์ตี้ริมสระเฮ้ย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  วันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะน้องน้ำพริกก็แปรงฟันเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือเหาะค่ะ
เรือเหาะเลยเหรอคะ
ค่ะ
เรือเหาะที่ไหนดูการ์ตูนเหรอ
โอ้ยเรือบังคับนั่นแหละค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงบ้างอะฮะ
หนาวค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงบ้างชิลไหมคะ
ชิลค่ะ เดี๋ยวดูเลยค่ะหมอกเต็มตรงนั้นเลยค่ะ วิวสวยมาก บ๊ายบายเรือบ๊ายบายเรือ
ไหนบ๊ายบายบ๊ายบายสิ โอ้โห นอนไหนนะนอนหน่อยนอนหน่อย นอนหน่อย
แป๊บนึงค่ะปูให้มันดีๆ
ไม่เอาไม่ปูแล้วนอนทับสิเอาห่ม เอาสั่ง <laughs>
ว้าว
อ้าวมื้อเช้ามาเสิร์ฟถึงที่แพ
ว้าว
มีอะไรบ้างคุณแม่
ตอนนี้เหรอคะ ก็จะเป็นอะไรนะไมโล three in one มีแยมคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีขนมปังมาน่าจะเป็น breakfast เพราะว่ามีพริกไทยมีอันเนี้ยน่าจะเป็นไข่
ใครดีใจใครดีใจเดี๋ยวแก
ใครดีใจ
ใครดีใจใครดีใจ
เออโถสุดยอด นี่นี่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบ
สวัสดีครับน้องแกเป็นคนถ่ายเหรอครับ
เออดูดูดู
น้องแกเป็นคนถ่ายเดี๋ยวต้องจัดเลยอันนี้
เออ
อันนี้คือ
เออแนะนำแนะนำแน่แน่
ไหนมีอะไรอีกแนะนำอีกสิ พร้อมไหมฮะ กินข้าวเช้าเสร็จก็ลุยเลย
เย้
เย็นไหม
อันนี้ต้องใช้การผูกขาด้วยเหรอเนี่ย
เอาออกกำลังกายค่ะไงว่า
ทำไมไปทางนั้นล่ะจ๊ะ
น้องเลียมวนก่อนลูกหมุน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  หัวหัวหัว แอกหน่อย
จะชนจะชนแล้ว และแล้ว ก็ได้พายเรือ ดูสองสาว <laughs> สองสาวพายเรืออยู่ตรงนู้นนะครับ และตอนนี้ก็สองคนนี้ก็พายอยู่ตรงนู้นผู้ชายไม่พายแล้วตอนนี้ผู้หญิงพายแทน หลบก่อน ตอนนี้หัวเรือกำลังเบี่ยงมาแล้วนะครับ จะชนกันหรือเปล่า
เป็นไงบ้างฮะ
สุดยอดเลยครับพายเรือครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต
อันนี้
ชนกระจาย
อันนี้คือใช่เลยว่าอันนี้ตามไปนี่เลยสำนวนไทยฮะอันนี้ผู้ชายพายเรือนะฮะ นี่ผู้หญิงยิงเรือ ยิงเลยดิวะรออะไร
ชนแล้ว สงสัยสงสัยเรือสองลำนี้มันรักกันแน่ อ่ะ ตอนนี้น้องเฟิร์นกำลัง จะลงน้ำแล้วนะครับทัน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  ให้น้องเฟิร์นลงน้ำครั้งแรก นี่ดูผู้เชี่ยวชาญนะครับ
จะดำก็ดำไม่ได้แล้วตอนนี้
เมื่อกี้เดี๋ยวเรามาหายแวบ
เมื่อกี้ยังไงนะเมื่อกี้ยังไงนะ
หายแวบ
ว้าย น้องเฟิร์นว่ายมาเลยน้องเฟิร์น
ว่าไปหาพี่เบลซิน่ะ
พี่ก็เกาะเชือกนะก็ได้
นี่
เออ
ลอยไปแล้วครับลอยไปแล้ว ลอยลอยไปแล้วแต่ลอยไปไหน นี่ดูพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่อยู่นู่นคนเดียว น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นไปแล้วน้องเฟิร์น
ไปไปไปกลางไม่ได้ ไปไปกลาง
ทำไมอ่ะทำไมมากลางไม่ได้อ่ะฮะทำไมมากลางไม่ได้จากเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ กลางเมื่อกี้แล้วก็ไม่กล้าไปอีกเลย
บุ๋มทีเดียว
หนูว่ายมาสิหนูเตะขาไง
หาน้องเฟิร์นมา ที่พนักงานของพี่คณีสวนเทวาลัยนะครับตอนนี้มาว่ายน้ำกลางเขื่อนแม่งัด และก็พาสาวอีสานคนนี้ออกกลางเขื่อนแล้วครับ ดูสีหน้าคนลงน้ำ กอดกอดแบบแน่นเลย กอดแบบชนิดไม่ปล่อยเลย นี่ดูพี่ใหญ่ของเราชิวอยู่คนเดียวแล้วครับตอนนี้ ไปไหนไม่รู้แล้ว
ไปไหนก็ไม่รู้
นะครับนะครับนะครับ พี่ก้อยพี่ก้อยทำอะไรเฮ้ยถ่ายได้พอดี
ไปเฮ็ดหยังไก่
ทำทำอะไร
ไปเฮ็ดหยังไก่
ดิกดุกดิก
พยูนกำลังว่าย ไม่ใช่ค่ะเอ่อกุ้งฝอยค่ะกำลังว่าย
กุ้งฝอย
ฝั่งค่ะ
กุ้งฝอยว่ายน้ำ
กุ้งฝอยกำลังว่ายน้ำเข้าฝั่งค่ะ
แต่ตอนนี้น้ำพริกโดดมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย
อันนี้พยูนกำลังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
เขาเรียกว่าแกงตัวเอง
อุ๋งอุ๋งก็ได้ค่ะแมวน้ำ
นี่น่ารัก
ตอนนี้โกโปรหล่นน้ำไปแล้ว
<laughs> เป็นเรื่องที่ไม่น่าคาดฝันครับ ใช่ไหมครับเรือล่มเราก็กำลังจับเรือแล้วก็เป็นอีกครั้งที่ไม่ได้เอาทุ่นลอยน้ำมานี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเอาโกโปรมาเล่นน้ำต้อง
เอาทุ่นลอยน้ำมาค่ะ
อันนี้จมน้ำไปแล้วตอนนี้ป๊าป๊าได้ติดต่อไปทางนักประดาน้ำของภาคห้าที่เชียงใหม่ประเด็นสำคัญคือเขาก็พร้อมที่จะมาช่วยเหลือเรา เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าได้ทำเต็มที่ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังว่าไม่ได้ทำ